โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซานนะครับผม Soul Land New World นะครับ เป็นเกมถังซาน MMORPG นะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ เล่นมาทั้งหมด 2 ชั่วโมงแล้วนะ คือผมบอกได้เลยว่าเกมนี้แจกจุกๆครับผม แจกจุกมากจริงๆครับผม ถ้าใครที่แบบว่ามาเล่นนะ บอกได้เลยว่า คุณเนี่ยเป็นสุลต่านขนาดย่อมๆอ่ะนะครับเขาจะแจกเหรียญอันนี้มานะครับและเหรียญเนี้ยมันก็แทนในส่วนของตัว สกุลเงินนะครับผมเป็น ค่าเงินในเกมนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเติมได้นะครับ สามารถแทนแบบเป็นเงินสดอ่ะนะครับ200เหรียญก็เท่ากับว่า200ดอลนะครับ ก็ประมาณนั้นเราก็ไปเติมเอา ผมก็เติมมานะครับ อันนี้ยังใส่ไม่ได้เหรอ อันนี้คือยัง อ๋อ เหมือนกับว่าต้องเวล34ก่อนนะ ของที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ที่เราได้มาเนาะ ของต่างๆก็ไปเลือกดูในร้านค้าได้นะผมจะพาไปดูด้วย อันนี้เรามารีวิวตัวที่ผมได้มาก่อนแล้วกันนะครับ มานาศูนย์ตอนนี้ 4 ดาวแล้วครับ คือผมเน้นไปที่มานาศูนย์ก่อนเลยนะ มันจะมีให้เราได้เลือกเนาะ นะครับ คือคลิปสุ่มกาชาเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้อีกทีละกันนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตรงนี้นะ ผมได้มานาศูนย์ได้ในส่วนของตัวของเบนจามาศมานะครับ เจเบนนั่นเองนะ ก็เล่นคู่กันได้เลยสำหรับ มานาศูนย์กับตัวของเจเบนนะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวถังซานคอนตัวนี้เขาน่าจะแจกมานะ แต่ว่าผมได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมได้ซ้ำมาเนาะ แล้วก็จะอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของเอ้าซือขาตัวนี้นะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็มาใส่ของให้เอ้าซือขาหน่อย หลักๆเลยคือจะเน้นไปที่มานาศูนย์นะครับ แล้วก็ ตรงส่วนของมอลนะครับ ผมเติมอะไรไปบ้างนะ ไม่ใช่ผมเติมหรอก คือเกมมันแจกนะครับ ผมเติมแพ็คไปก็คือแพ็คพวกนี้ แล้วก็แพ็คใบสุ่มนะครับ สีส้ม สีฟ้าพวกนี้ ผมเลือกที่จะเติมแพ็คพวกนี้นะ เพราะว่าผมจะมาสุ่มกาชาด้วยนะครับ รวมของอื่นๆด้วย แต่ว่าแพ็คตัวของปู่พิษนะครับ มีในส่วนของตัวอ้วนไฟแล้วก็แพ็คเนี้ย แพ็คใหญ่สุดผมไม่ได้เติมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะต้องรอเขาแจกเพิ่มเติมนะ แล้วก็แพ็คพวกนี้ผม มันมาทีหลังเนาะ ผมก็ไม่ได้เติมนะครับ เนี่ยแพ็คสุดคุ้ม ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เติมนะครับ นะ เดี๋ยวก็ต้องพรุ่งนี้แหละผมก็จะเติมเอา ตัว มันจะมีการ์ดด้วยนะ คือปู่พิษเนี่ยมันน่าจะเป็นการ์ดนะครับเนาะ เนี่ยน่าจะเป็นการ์ดนะ เราก็อ่านดูดีๆนะว่ามันเป็นการ์ดเนาะ ส่วนตัวผมได้การ์ดของเจเบนมาใบหนึ่งนะ ที่เป็น SSR นะครับ มา โอเค ตีบอสเสร็จแล้ว ปึ๊บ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  เก็บของนะครับ โอ้ เราได้ของ โอ้ โอเคเลยครับ เราได้ของทองที่ยัง ไม่ได้นี่นะ ยังไม่ได้รู้นะครับว่ามันจะเป็นส่วนของสายไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เราสามารถเอาไปตั้งขายได้ไหม เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราจะสามารถเอาไปตั้งขายได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้านี่ไงครับ ตลาดกลางครับผม อ่ะตลาดกลางนะครับโอ้โห อันนี้ครับซื้อได้ครับ โอ้แต่ว่าเหรียญไม่พอครับผมเหรียญไม่พอ โอเคเราตกลงกันไปก่อนเรายกเลิกดีกว่าเพราะว่าผมจะออกจากทีมผมจะไม่ตีละ นี่เรามาดูระบบนะครับ มาดูระบบต่างๆในเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเป็นไง ขี่ดอกเบญจมาศนะครับ <laughs> อย่างเฟี้ยวนะครับก็ไปซื้อเอาได้นะ ผมก็ใช้เงินที่เขาแจกมาแหละ คือแจกมา200ดอลก็ประมาณ 6,500 นะ อันนี้เราใช้ไปหมดแล้วแล้วเท่ากับว่าเราเสียเงินไป 6,500 แล้ว <laughs> แต่ที่จริงไม่ต้องเติมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ นะ มาอันนี้ก็จะเป็นการใช้เหรียญเงินในการที่เราจะมาซื้อนะพวกนี้เราซื้อเก็บไว้ไหม ไม่ต้องซื้อเก็บไว้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่ะแผงประมูลนะครับโอ้โห ประมูลทีมนะทีมที่กันที่เราลงนะครับมันก็จะมีของ drop มาเนาะอ่ะร้านค้า ผมจะฝากขายของนะ แผงซื้อขายต้องการขายโอเค ผมได้เสื้อมานะครับ เสื้อตัวนี้นะครับมีคนขายอยู่ทั้งหมด4ตัว ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,800 นะครับเราสามารถ วางได้นะ โอเค ใช้เงินเหรียญทองนะครับในการที่เราจะได้ของเนาะแต่ว่า ภาษีเราจะจ่ายเป็นตัวของเหรียญเงินก่อนนะครับแล้วก็จะหักเหรียญทองด้วยเมื่อเราขายได้นะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราวางขายไปก่อนแล้วกันนะครับ 1,500 อันนี้เขาขาย 1,800 นะแต่ว่าผมเนี่ยตั้งราคาไม่ได้นะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ก่อน 1,500 2 ชิ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน จะมีคนดึงหรือเปล่าส่วนตัวเราก็ใส่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเวลเรายังไม่ถึงเนาะอันนี้คือ เราต้องได้มาที่มันยังไม่เปิดนะครับว่ามันจะขึ้นอะไรเอ่ยเนาะขึ้นเครื่องหมายคำถามนะครับเราถึงสามารถเอาไปตั้งขายได้นะอันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ตอนเริ่มเนี่ยมันต้องเติมเงินหรือเปล่า เพราะว่าเราได้เงินเครดิตมาเนาะ โอเค ระบบต่างๆในเกมนี้ค่อนข้างถือว่าเยอะเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ เขาจะสอนเรานะครับตาม quest ตรงนี้โอเคต้องการซื้อนะครับอุปกรณ์ ตรงนี้นะครับเขาเข้ามา น่าจะให้เราซื้อของสักอย่างหนึ่งมั้ง หรือให้เราดูเฉยๆซื้ออุปกรณ์1ชิ้นนะครับโอ้โห เอาแล้วไงตังค์เราพอปะเนี่ย อุปกรณ์1ชิ้นนะ เสื้อนี้เท่าไหร่ 1,800 นะครับโอ้โหไม่พอสิ ขา เรามีอยู่ 1,300 เองครับผม ค้นหา เรามี 1,300 เราหาของที่มันถูกๆหน่อย <laughs> เอาสร้อยต่างหู ต่างหูขายหมดแล้วนะครับมีของที่ขายอยู่ก็เดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์ในร้านค้านี้ก็ได้มั้ง อาหารและยาอุปกรณ์ไม่มีครับซื้อไม่ได้ครับตังค์ไม่พอ นะ อ่ะแล้วก็ไปจัดทีมล่า วงแหวนนะเดี๋ยวผมขอดูบอสก่อนแล้วกัน มีบอสเกิดหรือเปล่า อยากไปตีบอสอ่ะ ถ้าบอสมันจะเป็นรูปยังไง มันก็มีบอสบอกอยู่นะ สัตว์ขนาดใหญ่ โอเค ไป เดี๋ยวเรารอเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปตีบอสกันนะครับ เราก็เดินไปนะ อันนี้คือ มารีวิวฟังก์ชันอื่นก่อนแล้วกันนะ ที่ผมได้มาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราจะสามารถมาใส่ของได้นะ เราก็อ่านดูนะว่ามัน เหมาะกับเราไหม ในการต่อสู้หลังปล่อยทักษะควบคุม ผมไม่ได้ใช้ควบคุมผมก็ไม่เอานะ หลังเข้าต่อสู้ ยกทีมนะครับ damage critical เพิ่มขึ้นนะ ก็ไม่เอาครับ HP ต่ำกว่า อันนี้ไม่เอาครับ อันนี้มันมีตามสายบอกนะ ถ้าเราอยากได้เป็นสายค้อนแล้วก็เอาเลยครับ หลังเข้าต่อสู้ เราก็อ่านดูดีๆนะ ผู้เล่น อ๋อ มันเป็นเกี่ยวกับผู้เล่นนะ อันนี้ดีกว่าครับผม ก็จะใส่อันนี้ไปปุ๊บ แล้วก็อัปเกรด ผมได้ EX มาอันหนึ่งนะ จากการร้านค้านะครับผมก็ ไปซื้อกันนะ เพราะว่ามันต้องซื้อนะครับ ของพวกเนี้ย ฝึกฝน โอเค เขามาให้เราฝึกฝนตรงนี้ก่อน เนตรปีศาจสีม่วง แต่ว่า ผมยังไม่ได้ทำ quest นะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอบอสเกิดนะ บอสเกิดกี่นาที ขอดูก่อน บอสเกิดอีก 2 นาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตีบอสกันด้วย แล้วมารีวิวระบบอื่นๆก่อน นะครับ คือ มันก็ใหม่สำหรับผมนะ วงแหวนวิญญาณนะครับ เราสามารถไปฟาร์มวงแหวนมาได้นะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีวงแหวนกี่วงแล้วเนาะ แล้วก็ไปฟาร์มวงแหวนก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปฟาร์ม รวมถึงการใช้ทักษะตรงนี้นะ เวลาเราได้แหวนใหม่มาเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ให้กับ skill เนาะ มันก็จะได้ เหมือนกับเปิดวงแหวนนะครับ แล้วก็จะมี skill ตรงนี้ วิญญาณยุทธนี่เลยครับ วิญญาณยุทธที่2ของเราเนี่ย ก็คือเราจะเปิดตอนเลเวล51นะครับ ถึงจะเปิดวิญญาณยุทธที่2ของเราเนาะ ก็ตอนนี้ผมใช้อ้วนไฟไปก่อน นะครับ แล้วก็จะมีตีบวก ของต่างๆ อันนี้ต้องตีบวกด้วยนะ เพราะว่า โอ้โห ผงหมดแล้ว ตอนแรกผมซื้อผงมาจากร้านค้าเนาะ หมดแล้ว สหายของเรานะครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน ตั้งค่าทีมเราจะสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ ซึ่ง 4 ตัวละครเนี้ยนะครับ มันจะ แตกต่างกันนะ ถ้าเราลงแมปทั่วๆไปเนี่ย มันจะลงได้แค่ตัวเดียวเนาะ แต่ว่าถ้าเราลง dungeon อย่างเงี้ย ก็ลงได้ตัวเดียว แต่ว่าถ้าเราไปตีพวกหอคอย หรือว่าบางด่านที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทีมของเราเองเนี่ย มันก็จะลงได้ทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ เท่าที่เราวางไว้เลยนะครับ ทิวทัศน์ตรงนี้ก็ มาเปิดได้นะ มันก็จะได้เพชรนะครับ ก็จะมีพวกเนื้อเรื่อง พวกอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ ตั้งทีมเหรอ น่าจะเป็นทีมตรงนี้เนาะ ใช่ไหม อ่ะ น่าจะตั้งทีมตีแหวนตรงนี้นะ ตีบอสก็จะได้พวกแหวนด้วยนะ แล้วก็มีระบบการ์ดตรงนี้ การ์ดเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ปึ๊บ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีใส่ สายข้างบนนี้ถ้าใส่เป็นตัวของ ตัวนี้ ปึ๊บ มันก็จะได้ ข้างล่างนี่เป็นค้อนเหรอ ฝังไป เอาไม่ใช่ นี่ข้างบน แป๊บนึงผมเปลี่ยนผิด ฝังไปครับ โอเค ครั้งนี้ก็ต้องเป็นไอ้นี่ support เราเอาซื้อขา ปึ้ง มันก็จะได้เป็น ไอ้นี่นะ ครบวงสายใยเนาะ บอสมายัง เดี๋ยวบอสจะมาแล้วทุกคนแป๊บนึง 1 นาทีไปบอสเกิดแล้ว ไหนบอสอะ โอเคครับมา เราก็เป็นตัวยืนไกล ตีไกลไป โอ้ ลบลบลบปุ๊บ มา ไม่รู้ damage เท่าไหร่นะ แต่ว่า ตีไปก่อน โอ้ มีของรางวัลมาเหรอ ของรางวัลเราก็รับไปก่อนครับ โอ้โห ได้มาเหรียญเอาไว้ซื้อของในร้านค้า นี่ไงนะ ช้อปปิ้งนี่ไงนะ damage เราอันดับ5เลยนะ ทำไม damage เราน้อยจังเลย เขาน่าจะแบบ เวลาเราตีเราก็ได้ damage ของเราเนาะ แล้วก็ มันจะช่วยให้เราได้ของที่มากขึ้นนะครับ เมื่อกี้เรามัวอะไรไปทำอะไรอยู่ โห น้ำอุ่น น้ำอุ่นเล่นไป 80,000 แล้วครับ น่าจะใช้ตัวดีหน่อย ของเราก็ค่อยๆตีไปก็ได้ เป็นครั้งแรกของเรามาตีบอส <laughs> ในเซิร์ฟเวอร์ไทย อ่ะ อันดับ5ก็ยังดี ในกล่องเหมือนกัน ส่วนตัวผมมันเป็นตัวที่มันเป็นตัวตีหมู่ไง ถ้าเป็นตัวแบบตีเดี่ยวแรงๆเนี่ยน่าจะแบบโอเคกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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  โอ้โห ไม่เป็นไรครับ นี่ damage เราอันดับ3แล้วทุกคน เอาเรื่อง เราต้องเน้น ทำ damage หน่อย ไป แต่ต้องขึ้นไปอันดับ1ให้ได้รอบนี้ อยากจะรู้มันได้ของดีหรือเปล่า ใส่ skill ทั้งหมดที่มีไหมครับ ผมมีคน damage จะเท่าเราละ โหเราน่าจะตกอันดับ4ก็ damage ประมาณนี้แหละ <laughs> ยังไม่ได้ไปทำ quest ทำอะไรเยอะแยะ ยังมี quest ให้ผมทำอีกเยอะเลยแต่ผมยังไม่ค่อยได้ทำ โอเค ถ้าเราตีประมาณสักอันดับ4อันดับ5เราไม่ต้องเอาก็ได้นะ เราไปเดินหนีมันก็น่าจะแบบ น่าจะไม่ได้ของเนาะ เอาสักอันดับ3อ่ะ พี่ก็เก่งกันเกิน มา สุ่มกาชา200ครั้งคือ เราสามารถ แลกของในร้านค้าแล้วก็มาสุ่มได้นะ สุ่มได้200ครั้งเลยนะ ถ้าใครจะรี ID ก็ไปรีตรงนั้นนะ หาถังซาน UR ก็ได้ ผมเห็นอยู่นะ ถังซาน UR แต่ว่าผมไม่ได้ หลุดเลทครับผม โอ้ยอันดับ2แล้ว อันดับ1ได้ไหม โอ้โห บอสยังเหลืออีกครึ่งหลอดเลย ยังต้องรอ skill สีชมพูเนี่ย ของเราเนี่ย ทวีเพิ่มขึ้น อันดับ3เอาหน่อย ถ้าแหวนทั้ง4วงเนาะ เราน่าจะเก่งกว่านี้ เป็นสายเติมนี่มันดีจริงๆนะทุกคน เวลาเรายืนรับ damage ไปเลย ไม่ต้องหลบหรอก มันหลบแล้วมันเสียเวลา ยังไงเราก็น่าจะยืนไหวอยู่แล้วล่ะ ปั๊มยาหน่อย แต่ผมไม่ได้กด buff อะไรพวกนี้นะ ไม่รู้มี buff หรือเปล่า มา ตีไป มานาศูนย์ผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มานาศูนย์ผม4ดาวนะ แนะนำว่าถ้ามาถึงเนี่ยให้เราทำตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยขึ้น4ดาวไปก่อน ว่าเราสามารถมาแลกของได้ไง แลกของแล้วก็ มันจะเหมือนกับอะไรวิญญาณยุทธตัวน้อยๆของมานาศูนย์น่ะ ของสะสมอะไรพวกนั้นน่ะ <laughs> เรียกวิญญาณยุทธตัวน้อย เพิ่มทวี ผมน่าจะต้องกด skill นี้ก่อนแล้วค่อยกด skill เนาะ มันน่าจะตีแรงขึ้น อันดับ3ทุกคนมา ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า นี่ผมตั้งค่าสูงสุดเลยนะ ตั้งค่าสูงแล้วก็ 60 fps นะ อาจจะดูแบบแหลกๆเท่าไหร่เพราะว่าผมอัดคลิปเนาะ ก็เล่นได้นะ โทรศัพท์ผมลื่นนะ ถ้าไม่ได้อัดคลิปนะ อัดคลิป frame rate ก็อาจจะตกลงมาหน่อยนึง ไป อันนี้ตัวผมยังไม่ค่อยได้แบบเลือกอัพของอะไรเลย มาอยากจะมาตีบอสก่อนนะ อันดับ3ป่ะเนี่ยอันดับ3ครับ โหอันดับ2เอาแล้วน้องน้ำอุ่นไปไหนล่ะ มาดูกันว่าเราตีบอสเราจะได้แหวนอะไร เป็นอสรพิษหงอนไก่นะครับ โอ้โห ได้ของ เปิดกล่อง <laughs> ได้อะไรวะเนี่ยอ๋อได้ นี่มาครับแหวนนี้โอ้แหวนนี้สามารถใช้แทนกันได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนออก อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลยแล้วกัน ไม่ค่อยแหละอ่ะโอเค แทนที่นะครับ โอ้ไม่มีเหรอ ผมยังงงๆเรื่องแหวนอยู่นะ มันจะมีอ๋อมันมีบอกแหวนนะครับ วงแหวนที่2เราสามารถเปลี่ยนได้เนี่ย ขอดูแหวนที่2ก่อน แหวนที่2เนี่ยเราแทนที่ใช่ไหม มันแทนที่มันไม่มีอันอื่นนะเนี่ย ทำไมมันมีแต่อย่างเงี้ย มันผมงงอยู่เลยตรงเรื่องแหวนเนี่ย วงแหวนวิญญาณที่1ใช่ไหมผมมี1,000 ปีอันนี้นะแต่ว่า อ๋อนี่มันเป็น skill อันนี้ไง skill อีกอันหนึ่งเนาะ อ๋อโอเคครับ ผมรู้แล้ว ไอ้ skill อ่ะมันเป็น skill ตรงนี้ครับ นี่เห็นปะ skill ที่มันอยู่ข้างบนอ่ะ แต่ว่า skill ตรงนี้ผมน่าจะต้องไปหา <laughs> ยังงงอยู่เหมือนกันนะสำหรับเรื่อง ตัวของวงแหวนเนาะ สุ่ม200ครั้งผมได้ตัวอะไรมาบ้างนะ <laughs> พูดมาตั้งนานนะลืม มารีวิวเนาะอ่ะโอเค ได้มานาศูนย์มานะครับผม2ตัวผมทำขึ้น4ดาวนะครับได้เจเบนมา1ตัวนะครับแล้วก็ได้ ถังซานคอนมา1ตัวนะครับแล้วมันแจก1ตัวเนาะได้เอาซื้อขามา1ตัวครับผม ก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็เป็นตัวเกลือๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะก็แพ็คก็ซื้อตามในร้านค้าได้เลยนะแพ็คอะแล้วแต่ว่าเราจะซื้อแพ็คไหนเนาะ โอเคโอ้ผมขายอ๋อผมขายของออกทุกคน ผมขายชุดได้นะครับ ที่ผมตั้งขายไปนะครับผมขายได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เราก็ได้มา 7,000 ใช่ไหม 7,000 เราก็มากดของในร้านค้าได้นะครับ แผงซื้อขายสิ่งที่ต้องการซื้อนะแล้วก็ อุปกรณ์อุปกรณ์แล้วก็มาซื้อเสื้อ ที่จริงผมได้มาแล้วแหละผมขายไป 1,500 เนาะถ้าผมจะซื้อมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมผมก็ต้องไปดูอันอื่นว่าผม ขาดอะไรนะครับขาดเป็นพวก อาจจะเป็นส่วนเกาะไหล่นะครับแล้วก็จะเป็นเข็มขัดเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปหาซื้อเกาะไหล่กับเข็มขัดก่อน เพราะว่ามันให้ผมซื้ออุปกรณ์ เกาะไหล่ เกาะไหล่นะครับ1,500เราก็ซื้อไป 1,500 ปึ๊บ โอเค เราก็ได้มาใช่ไหม ได้มาแล้วก็มาเปิดนะครับ เกาะไหล ประเมิน ปึ๊บ โอเค อันนี้เวล32ใส่ได้ครับ โอ้โห ยังเวลไม่ถึง32ก็จะประมาณนี้แหละ เป็นการระบบซื้อขายเนาะ โอ้โห ระบบคือเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมไปเปิดระบบก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ก็อย่าลืมมาสุ่มกาชากันด้วยนะครับ สุ่มกาชาก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวกาชาเนี่ยผมสุ่มไปทั้งหมดประมาณ200กว่าครั้งแล้วเนาะ อันนี้เหลืออีก7ครั้งเหรอ ได้ SSR เฮ้ย เดี๋ยวเราลองสุ่มกาชากัน ปิดท้ายนะ ตีบอสมันคือเกมนี้มันค่อนข้างนานนะ เวลาเราตีบอสอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าบอสมันตีนานอ่ะ อันนี้แนะนำว่าเราใช้แพ็กเกจในการที่เราได้มานะครับ 200 เหรียญนะเอาไปซื้อตรงเนี้ย ก็ถือว่าดีเหมือนกันถ้าใครแบบว่าจะรี ID นะ แต่ว่า ถ้ามันเปิดจริงอย่านะครับผม อย่ารี ID นะ ถ้าคุณแบบเติมไปแล้วอะนะครับ เพราะว่า มันไม่คุ้มกันเนาะ มันเติมแพง ไม่ใช่มันแพงหรอก มันใช้เยอะไง โอเค ฮะ เหลือ5ครั้ง โอเค ไม่เอาแล้ว โอเค อันนี้ก็เหลืออีกประมาณนี้ เดี๋ยวผมสุ่มกาชาด้วยกัน อยากจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะ เอาซื้อขา มาลุ้นกัน โอ้โห สีม่วงครับ จบแล้ว โอเค สีม่วงถ้าเราได้ซ้ำมาเนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซ้ำก็ไม่เป็นไร ก็รอตัวสีทองทีเดียว โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะสนุกกับการเล่นเกมนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันสนุกเลยนะ ถ้าเรามีเงินเติมอะ <laughs> วันแรกสักประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 5,000 เนี่ย คุณก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ ถ้าอิงจากการที่ มันให้เราเติมนะครับ ที่มันมีมาให้เราเนาะ วันแรก 6,500 ผมใช้เกือบหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็สายฟรีเนี่ยสามารถ ตั้งของขายแล้วก็มาซื้อของตรงนี้ได้นะครับ แบบ ให้คนอื่นมาดึง แต่ว่า มันไม่มีระบบที่สามารถล็อกของเนาะ ระบบซื้อขายที่มัน ถ้าเราขายเนี่ยปุ๊บ เราจะตั้งล็อกอะนะครับ มันไม่มีเนาะ นะครับ มันก็เลย ยุ่งยากซะหน่อยนะ ถ้าเราจะแบบ ขายของให้กันและกันนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือจัดทีมล่าวิญญาณ นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยมาทำนะ ตรงนี้ก็ทำตาม quest ไปก่อนนะครับ ให้มันเลื่อนเลเวลเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ